สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับนะฮะมะเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับ ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เข้ามาที่โกดังรถเข้าใหม่นะฮะของบริษัทเพชรยนต์ครับนะมีรถนะครับครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับที่คุณลูกค้านะครับแฟนคลับทางช่องมะเพชรยนต์นะครับที่กำลังตามหาตอนนี้ได้เข้ามาแล้วนะครับบอกได้เลยว่ารถสวยงามนะสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner 2.5G นะครับเป็นตัวเครื่อง 2.5 นะฮะปี 2013 นะ ได้เป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับราคานะฮะขายเพียง 649,000 บาทเท่านั้นนะครับนะ 649,000 บาทนะครับไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโลนะครับเป็นไมล์แท้รถมือเดียวนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ Fortuner นะครับตัวเครื่อง 2.5 นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้าช่วยไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่า รถรุ่นนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะหายากมากๆเลยสภาพสวยๆนะครับไมล์น้อยๆอย่างนี้นะครับ นะถ้าสนใจนะครับยังไงรีบเลยนะครับรีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว Fortuner คันนี้กันเลยนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นนะครับไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ multi reflector นะครับมีตัว นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะฮะกระจังหน้าก็จะได้เป็น ตัวสีโครเมียมมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวโฉมนี้เขาเรียกว่า Fortuner หน้าแชมป์นะฮะ Fortuner หน้าแชมป์ปี 12 นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว กระจกวงจางมาให้เรียบร้อยนะราคา 649,000 บาท นะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ยังฟรีดาวน์ได้นะครับออกรถ0 บาทได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะเป็นตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ D4D VN Turbo นะครับบอกได้เลยว่าตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ อึดทนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างกันดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะจะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับนะซีรีส์ Advance นะครับเป็นยางปี 2021 แล้วด้วยนะสัปดาห์ที่ 31 ทั้ง4เส้นเลยนะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับ TRD นะครับเป็นล้อแม็ก TRD นะครับ แล้วก็ได้เป็นดิสเบรกด้วยนะฮะโอ้โหได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับได้ยางปีใหม่ด้วยแล้วก็โป่งล้อก็นะครับสวยๆเลยนะครับรายละเอียด body สวยๆนะ สีจะออกดำเขียวๆนะครับนะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะครับนะผมใช้คำว่าสีดำแล้วกันนะฮะนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ซุ้มล้อนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ พามาชมให้ลูกค้าชมก่อนเลยนะครับ ในส่วนของบันไดนะครับ ก็เป็นชุดแต่งมานะครับ เป็นชุดแต่งมานะสวยๆเลยนะครับ ติดในส่วนของตัว ชุดแต่งมาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ VN Turbo มานะครับนะแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะติดตัวครอบไฟมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขัดให้นะ หรือว่าลูกค้าไม่อยากได้ค่ะให้ถอดก็ได้นะครับ บ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมทั้ง4บานเลย ติดกันรอยขีดข่วนมาเรียบร้อยนะครับ กระจกแท้นะครับ กระจกแท้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจก auto alarm นะครับกระจกนิรภัยนะครับ กระจกหน้าก็จะเป็นกระจกแท้นะครับ นี่เลยนะฮะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะกันสาดมาให้เรียบร้อยราวหลังคานะครับ สภาพนะครับเดิมๆนะครับนะในส่วนของ body รถเนี่ยคือสีถามว่าสวยแหละ สวยเลยแหละนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับให้ดูคันนี้นะครับ จะเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะ ในส่วนของตัวคัสซีนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยสนิมไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับนะแม็กก็ไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยเลยนะครับ สวยๆเลยยางใหม่มากนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นไฟท้ายนะครับ ที่โดดเด่นเลยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ 3 มิตินะ เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ ยังไม่เป็น LED นะครับ นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มีโลโก้ VN Turbo ติดมานะครับ มีกล้องถอยหลัง มีสัญลักษณ์ตัว G นะครับ ในส่วนของตัวกันชนหลังนะครับเขาติดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะ แล้วก็ตัวทับทิมนะครับ กระจกด้านหลังก็ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า นะ Fortuner นะครับภายในของเขานะครับ ก็จะเป็นสีเบจนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เบาะแถวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบแขวนด้านข้างนะครับนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตัวโฉมแรกยันถึงตัว Legender ปัจจุบันนะฮะตัว GR ปัจจุบันเลยนะครับนะมาดูรายละเอียดในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตนะรอยคมสันต่างๆเดิมๆเลยนะคันนี้นะครับไอเดิมเลยน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นฝาโปรงหลังนะครับ เดิมๆเลยนะ นี่เลยนะครับ สีรู้สึกว่าจะเป็นเขียวหัวเป็ดนะครับ เขียวเข้มๆออกดำๆหน่อยนะ ไม่ใช่สีดำล้วนนะครับนะรายละเอียดในส่วนของตัวภายในบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ ติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์3ช่อง แล้วก็เขาติด จอมาให้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะ นี่เลยนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ปี 2013 นะครับ ได้สภาพแบบนี้ผมว่าหายากนะครับนะมีแค่ริ้วรอยตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ตามการใช้งานนะปี 13 ถามว่ากับการใช้งานเบาะขนาดนี้ไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรผมว่า คือดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ เบาะสามารถพับนะครับ สามารถพับนะครับ เวลาขึ้นด้านหลังนะ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถพับได้นะครับ นะแล้วก็จอตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดใช้งานได้หรือเปล่านะ ครับเปิดใช้งานได้เลยนะครับ เปิดใช้งานได้ทั้ง2จอเลยนะ นะครับ สามารถเสียบหูฟังอะไรได้หมดเลยนะครับ โอ้โหล้ำนะฮะล้ำเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ คือเบาะนี่ครับ เดี๋ยวผมปรับสภาพนะครับซักฟอกให้เลยนะครับ นะฮะในส่วนของ แถวที่2นะครับ ก็มีตัวปรับความแรงลมนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับแอร์นะครับ มีที่จับนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่เลยให้ดูจากด้านหลังก็คือ สภาพนะโดยรวมบอกเลยประมาณ 90% นะครับ90% เลยนะครับ อีก 10% เดี๋ยวผมไปปรับให้ถึง100นะครับ นี่เลยนะ สนใจนะ ติดต่อหาผมได้เลยนะ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ มะพิยนต์นะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ มาไวไปไวนะครับ และก็นานๆจะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้านะครับนะติดต่อหาผมได้เลยนะครับ 084 นะครับ 3848404 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โทรมาพูดคุยรายละเอียดก่อนกันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของรายละเอียด ตัวรอยเม็ดอาร์ตนะ ตัวรอยเม็ดอาร์ต นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เพราะว่ารถของเรานะครับ เราจะคัด นะครับ คุณภาพเกรด A นะครับนะเราจะไม่ซื้อรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคืนซากใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะครับ มาดูนะครับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยจริงนะฮะ นี่เลยสวยจริง ๆ นะครับ เบาะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่นะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ นะ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของตัวเนี่ย คือข้างประตูนะครับ ใหม่มากๆ ใหม่จริง ๆ นะครับ ติดสครับเพจมาให้ นะครับน็อตนะครับ ตัวแก้มก็ไม่มีไขมานะครับ ไม่มีขยับนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ก็จะได้ปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์นะฮะ156,430 กิโลนะครับคันนี้แล้วก็ติดจอโซนี่มาให้นะครับ ติดจอโซนี่มาให้ นะครับ สามารถเสียบ iPod นะครับ นะสามารถเสียบ AirPods อะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ USB นะครับ มีกล้องบลูทูธได้หมดนะครับ ยังไม่มีเนนะคันนี้ยังไม่มีเนมาให้นะครับ แล้วก็ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับ ดูที่คันนี้นะครับ ตรงนี้ก็แอร์ด้านหลัง park sensor นะครับ ตัวไลฟ้านะครับ เสียบช่องเสียบ USB นะครับเขาติดตั้งเพิ่มมานะครับ แล้วก็ power outlet 2 ช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมนะครับ USB กับ AUX นะครับ คอนโซลเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเกียร์ออโต้นะครับ คือริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะลูกค้าดูเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ ผมพามาให้ลูกค้าชมก่อนใครเลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพถือว่า ขนาดนี้ผมว่าคนเก่าดูแลอย่างดีเลยนะครับรายละเอียดคอนโซลสวยๆเลยงามๆเลยนะครับ นะ คู่มืออยู่ครบนะฮะคู่มืออยู่ครบเลยนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่เลยนะ ยังไงนะครับ รอไม่ได้แล้วนะฮะถ้าสนใจรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟห้องโดยสารติดหมดนะไฟห้องโดยสาร ที่เก็บแว่นตานะครับ คือ นะครับสภาพคือสวยมากๆนะลูกค้านะครับ ดูเลย นี่นะฮะสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ นะครับรถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่จะเข้ามาดูรถนะครับ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพตัวเครื่องยังไม่ได้แบบทำความสะอาดใดๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2KD นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับ นะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ D4D Intercooler VN Turbo นะครับ Intercooler นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยรายละเอียดเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะฮะแก้มเดิมคานเดิมนะครับ น้ำสัญลักษณ์ตัว R ยังมีอยู่นะครับ ตัวเลขตอกจากโรงงานนะครับ นะแบตเตอรี่เดี๋ยวตรงนี้ผมล้างปรับสภาพให้นะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีโลโก้โตโยต้ามานะครับ นี่เลยนะครับนะ ครับถ้ายังไงนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 084-384-8404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ ร ที่เดียวที่เที่ยวนี้นะเป็น Toyota Fortuner 2.5G นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ 649,000 บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะเงินฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ สนใจยังไงนะครับด่วนเลยนะครับติดต่อหาผมได้เลย 084 นะครับ 384 8404 นะครับโทรหาคันนี้เลยนะครับ นะยังไงนะครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมมาร์คยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ